การอยู่คนเดียวหลังความสัมพันธ์จบช่วงเวลาเนี้ยจริง ๆ มันไม่ใช่ความล้มเหลวอะไรนะ
อืม ค่ะ
แต่เป็นโอกาสให้เราได้โตขึ้น ได้กลับมาฟังเสียงเอ่อหัวใจตัวเองจริง ๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลงมาเจาะลึกแนวคิดเกี่ยวกับการอยู่คนเดียวนะครับ โดยเฉพาะเลยช่วงหลังความสัมพันธ์มันจบลงไป เรามีข้อมูลมาจากบทความหนึ่งชื่อว่าอยู่คนเดียวก็ดีเหมือนกันนะ คือมันนำเสนอมุมมองที่แบบว่าน่าสนใจมากว่าช่วงเวลาเนี้ยจริง ๆ มันไม่ใช่ความล้มเหลวอะไรนะ
อืม ค่ะ
แต่เป็นโอกาสให้เราได้โตขึ้น ได้กลับมาฟังเสียงเอ่อหัวใจตัวเองจริง
ค่ะ เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนมุมมองเลยจากที่หลายคนอาจจะรู้สึกแย่ รู้สึกว่าเป็นเรื่องลบๆ ใช่ไหมคะ แต่กลับมองว่ามันเป็นบวกได้ยังไง อันเนี้ยน่าสนใจโดยเฉพาะการตีความพฤติกรรมหลังเลิกราที่มันอาจจะดูเอ่อไม่เหมือนเดิม
ๆ ใช่เลยครับ อย่างประเด็นที่ว่าการที่เราอาจจะไม่ได้แบบร้องไห้ฟูมฟายหรือแสดงความเสียใจออกมามากมายก่ายกอง อันเนี้ยบทความเขาบอกว่าไม่ได้แปลว่าเราไม่รักนะ แต่อาจจะสะท้อนว่า เออ เรารักตัวเองมากพอที่จะไม่ปล่อยให้ใจเราพังไปกับเรื่องนี้
มันชี้ไปที่เรื่องเอ่อวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ
อือฮึ
การยอมรับได้ว่าโอเค ความสัมพันธ์มันจบแล้วจริง ๆ แล้วก็เลือกที่จะไม่ไม่กลับไปขุดอดีตขึ้นมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆอย่างที่บทความใช้คำว่าไม่หันหลังกลับไปดึงเศษซากนะคะ
อ่าฮะครับ
เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้จริง
เข้าใจเลยครับ ไม่ใช่การกดความรู้สึก แต่เป็นการตัดสินใจที่จะเดินหน้า
ๆ ใช่ค่ะ
และการก้าวต่อนี้มันก็ดูเหมือนจะเป็นการหันกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองแบบเต็มๆเลย บทความรู้ถึงว่า เออ ไม่ต้องแบ่งเวลาให้ใคร ไม่ต้องรอใคร อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากออกกำลังกายทำได้เลยทันที
อืมฮึ
ไอ้ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยมันคือยังไงเหรอครับ ในมุมมองนี้
คำว่าพื้นที่ปลอดภัยในที่นี้นะคะ คือมันหมายถึงสภาวะที่เราเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่จริง ๆ ค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองยังไง จะตัดสินเราไหม หรือคาดหวังอะไรจากเรา แม้กระทั่งความกดดันจากตัวเองนะคะ
อ๋อ ครับ
มันเป็นช่วงที่เราได้กลับมาต่อติดกับเอ่อความต้องการลึกๆของเรา ความฝันของเราที่บางทีมันอาจจะหล่นหายไป ตอนที่เรามีคู่นะคะ
การกลับมาต่อติดกับตัวเองนี่เองสินะครับ ที่มันนำไปสู่เรื่องการพัฒนาตัวเองที่บทความเขาเน้นย้ำ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่ทำไปเพื่อให้ลืม หรือเพราะเราใจแข็งอะไรแบบนั้น แต่เป็นการลงทุนกับตัวเองจริง
เป็นการสร้างรากฐานให้ตัวเองแข็งแรง คือเหมือนเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าในอนาคตจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาเนี่ย คนใหม่เขาก็จะเจอเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นแล้ว แข็งแรงจากข้างในจริง
ๆ อืม ซึ่งมันก็ตรงกับแนวคิดที่ว่าความรักที่ดีที่สุดมันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน ดูแลตัวเองให้ดีก่อน
มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากจากบทความคือ เขาบอกว่าคนที่อยู่กับตัวเองได้ดี มีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ย มักจะไม่ใช่คนที่ต้องพยายามแบบว่า ยื้อใครไว้ เพื่อให้มาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป
อันนี้สำคัญมากค่ะ มันทำให้เห็นความต่างเลยนะคะ ระหว่างการที่เราต้องพึ่งพาคนอื่นทางอารมณ์ กับการที่เราพึ่งพาตัวเองได้ คนที่หาความสุขจากข้างในตัวเองเจอแล้วเนี่ย เวลาจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ มันจะเป็นไปในลักษณะของการแบ่งปันชีวิตกันมากกว่า
อ๋อ แบ่งปันไม่ใช่การเติมเต็ม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ต้องการให้อีกฝ่ายมาเติมช่องว่างให้เรา ซึ่งแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็จะเอ่อมีแนวโน้มที่จะสมดุลแล้วก็แข็งแรงกว่าด้วยค่ะ
งั้นสรุปจากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ การอยู่คนเดียวหลังความสัมพันธ์จบ มันไม่ใช่สถานะที่ต้องรออะไร หรือรู้สึกขาดอะไรไปเลยสิครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันเหมือนเป็นบทใหม่ของชีวิตจริงๆ
บทใหม่ที่เราเขียนเอง
ใช่ค่ะ บทที่เราได้เป็นคนเขียนบทเองเต็มที่เลย บทความใช้คำว่าสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ โดยไม่มีใครมากำกับบท มันคือโอกาสให้เราได้กลับมาทบทวนจริง ๆ ว่าเป้าหมายชีวิตเราคืออะไร ค่านิยมเราคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ โดยที่ไม่มีเอ่ออิทธิพลจากคนรักเก่ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ฟังดูแล้วบทความนี้ให้มุมมองที่เป็นบวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ให้พลังกับคนที่กำลังอยู่ในช่วงอยู่คนเดียวหลังเลิกรา เหมือนกับว่านี่คือช่วงเวลาทองเลยนะสำหรับการเติบโต ค้นพบตัวเอง สร้างรากฐานชีวิตใหม่
ค่ะ เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจแล้วก็น่าจะช่วยให้หลาย ๆ คนผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ด้วยทัศนคติที่ดีขึ้นนะคะ แล้วมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราคิดต่อได้ดีเหมือนกันนะว่าไอการที่เราพึ่งพาตัวเองได้ สร้างความสุขให้ตัวเองได้เนี่ย มันสะท้อนความแข็งแกร่งข้างในแบบไหนกันแน่ แล้วการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่เนี่ย มันลึกซึ้งกว่าแค่การหาอะไรทำไปวัน ๆ หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ตัวตนที่มุมมองต่อโลกของเราเลย อืม ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ